ฉ่ำเลยพี่ไหว้พระธาตุบุญมาฉ่ำเลยดีฝนเนี่ย
แสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้ง ในการเสด็จสวรรคตของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน ผู้ทรงประกอบพระราชกรณียกิจนานับประการ เพื่อประโยชน์สุขแห่งประสบนิกรชาวไทย พระราชหฤทัยเปี่ยมล้นด้วยพระเมตตา ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อความเป็นอยู่ของราษฎร ทั้งด้านการส่งเสริมศิลปหัตถกรรม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาค พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเสียสละ ความเข้มแข็ง และความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ คุณูปการของพระองค์จะสถิตอยู่ในใจของปวงชนชาวไทยตราบนิรันดร์ ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าถวายความอาลัย และขอถวายพระพรชัยแด่พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลตำรวจโทสันติ ชัยนิรมัย ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่ ในนามของข้าราชการตำรวจภูธรภาคสี่ และขอทุกท่านยืนถวายความอาลัย แด่พระองค์ท่านเป็นเวลา เก้าสิบสาม วินาทีครับ ครับขอเชิญครับ ได้ฝากความห่วง นะครับความห่วงใย นะครับที่ท่านได้เสียสละ จากการปฏิบัติหน้าที่ก็มีโอกาสที่มา ที่ผบมุกดาหารและก็ทราบว่าได้ปฏิบัติหน้าที่ใน ที่มุกดาหาร ท่านก็ได้ส่งมา เยี่ยม แล้วก็มอบ นะครับ มีกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ต่อไปก็ขอขอบคุณแทนท่านผบท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติทุกท่านที่ ครับขอบคุณมากครับ สองทำหน้าที่อะไร ล็อก
เรียนพลตำรวจ การประชุมในวันนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย ผู้บังคับการรองผู้บังคับการ
ท่านรองผู้การครับแล้วก็ท่านผู้ว่าการ
โดยพลตำรวจตรีไพโรจน์ ไทยพุทธาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
ตำบล ห้าร้อยยี่สิบหก หมู่บ้าน เจ็ดอำเภอประกอบไปด้วยอำเภอเมือง อำเภอนิคมคำสร้อย อำเภอคำชะอีของประเทศไทย ครบรอบ สี่สิบสาม ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แยกมาจากจังหวัดนครพนม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ สี่พันสามร้อย ตารางกิโลเมตร จำนวนประชากรประมาณ สามแสน เมืองสวรรณเขต ท่านบุญโจมอุบลประเสริฐเป็นเจ้าแขวง บุคคลสำคัญทางการเมืองทหาร ทิศเหนือติดกับอำเภอนาแก อำเภอธาตุพนม อำเภอเต่างอย ทิศใต้ติดกับอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร อำเภอชานุมาน จังหวัดอำนาจเจริญ และหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด ทิศตะวันตกติดต่อกับอำเภอเขาวง แขวงที่มีพื้นที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากแขวงเวียงจันทร์ มีประชากรประมาณมากสุดในติดต่อกับแขวงสะหวันนะเขต สสปปลาว โดยมีแม่น้ำโขงเป็นเส้นกั้นพรมแดนตลอด ประมาณ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ในเขตสามอำเภอประกอบไปด้วยอำเภอว่าน ครับ สถานีตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร มีจำนวนทั้งสิ้น สิบห้า สถานี
โดยพลตำรวจตรีไพโรจน์ ไทยพุทธาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหาร
ครับแล้วก็ท่านรองผู้การท่านผู้กำกับทุกท่าน นะครับวันนี้ก็มีโอกาสที่ได้มา ตรวจเยี่ยมที่พจวมุกดาหารวันนี้ ความตั้งใจจริงๆก็ อยากจะบอกเลยว่าอยากจะมาพบปะแล้วก็อยากจะมาเห็นผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ อาจจะไม่ได้ลงไปในระดับสภ.แต่ก็ อยากให้พวกเรานำเสนอผู้ที่ปฏิบัติงานดีนะครับซึ่งก็ได้ เรียนท่านผู้การไปแล้วว่าวันนี้เนี่ยอยากให้ผู้ที่มีโอกาส ในการทำงานด้วยความตั้งใจ ด้วยความวิริยะอุตสาหะเนี่ยก็มานำเสนอในที่ประชุมซึ่งก็จะมี ผมสภ.นพเก้าแล้วก็พวกเราทุกคนได้ รับฟังและได้ยินนะครับซึ่งก็ มีความยินดีนะครับที่จะ รับฟังผลการปฏิบัติงานของท่านเหล่านั้นนะครับก็แล้วก็ขอ ขอโทษสักนิดหนึ่งเมื่อกี้เสียเวลาเกิน